บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างคะพ่อสาย อาหารเป็นไงบ้างคะอาริซา
อิ่มมากเลยค่ะ
อิ่มมากเลยนะคะ
หนูเพิ่งรู้ว่าหนูทำเสียงปิกาจูได้ค่ะ ปิกาจู ปิกาปิกาจู
<laughs> น่าตื่นเต้นจังน้องสาวว่าใส่ทำเสียงปิกาจูได้
อาหารก็อร่อยมากเราอิ่มมากเลยค่ะ เรานี่คือวันสุดท้าย
บรรยากาศในร้านในร้านอาหารนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ
บรรยากาศที่นี่ก็สวยนะคะ ก็มีเหมือนกับยูนิคอร์นอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็ตักอาหารอยู่ตรงนั้นค่ะ ค่ะ อากาศก็สวยดีนะคะ
อ่า นั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศภายนอกว่าเป็นยังไง
ค่ะ
โอเค ไปตามตาต้าลิซ่าไปดูภายนอกกัน ไปไปดูล็อบบี้ว่าล็อบบี้โรงแรมสวยไหมคะ
ค่ะ เราถึงข้างนอกแล้วนะคะ
นี่ก็จะเป็นผับบาร์ประมาณนี้ ชื่อห้องอาหาร ครับ
มีพวกนี้ด้วยค่ะตรงนี้สวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของล็อบบี้นะครับ
ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ นุ่มมากเลยค่ะ ข้าวสีม่วง
มันคืออะไรคะ
มันก็คือที่
มันคือหญ้าสีม่วงเหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูชอบมากค่ะเพราะมันนุ่มค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ให้เราว่ายน้ำเหมือนกับที่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
เป็ดที่หนูมาว่ายมาจากตรงนั้นใช่ไหมคะ
ตรงนี้ก็มีร้านทองนะคะ แล้วก็ขายของค่ะ
อืม เดี๋ยวตาต้าพาชมบรรยากาศโต๊ะรอบๆของล็อบบี้สิคะ
มีสระว่ายน้ำอีกอันนึงค่ะ
เป็นสระว่ายน้ำ
ค่ะ
ของคนสองตัวแต่เราอยู่ตรงเดิม
แต่ว่าเราอยู่ตรงสระว่ายน้ำตรงนู้นค่ะ
วันนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไป
หัวหินซู
ถึงซูครับ
วันนี้ตาต้าจะพาเพื่อนๆแฟนเพจไปเที่ยวหัวหินซู
ใช่ค่ะ บรรยากาศก็จะดีมากเลยนะคะตรงนี้ มีมีตรงนั้นด้วยค่ะ มีให้เราเล่นด้วยค่ะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวหนูไปเล่นให้ดูนะคะว่าเล่นยังไง
ระวังรถนะคะ อ่า
ตรงนี้นะคะก็ เอาไว้เล่น
ก็มีสระว่ายน้ำอีกตรงนี้อีกสระหนึ่ง
แบบนี้ค่ะ
อยู่หลังห้อง
ก็จะเล่นได้
สวยครับ
ตรงนี้ก็จะมีพวกดอกไม้นะคะ
มองจากมุมข้างล่างขึ้นมาจะเป็นยังไง
ก็จะสวยครับเหมือนกับวัง
ก็จะสวยค่ะ เหมือนกับอยู่ในการ์เด้นเลยค่ะ
เป็นวัง
มันก็เลยบอกว่า Secret Garden ค่ะ
เหมือนกับเป็นวังของที่นี่เลยครับ
ใช่ค่ะก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นอีกอันหนึ่งนะคะ อุ๊ย แล้วก็มีลูกอะไรไม่รู้ค่ะอยู่ตรงนั้น ลูก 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 นี่นะคะ ลูกค่ะ ลูกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ หนูรู้แล้วค่ะทำไมมันต้องบอกว่า Secret Garden
เอาแบบจริงๆเกิดแบบได้เลยครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ
ป้าป้าเราดูตรงนี้เถอะครับตรงนี้สวยมากเลย
ตรงนี้ มันเป็น Secret Garden ค่ะ หัวหิน Secret Garden นี่ค่ะ
เขาเหมือนกับแต่งงานกันอยู่เวลามีคนมาแต่งงานเขาอาจจะแต่งงานตรงนี้ก็ได้
นี่ค่ะ เราเข้าไปข้างในกันไหมคะ สวยมากเลยอะค่ะ
อือ
Secret Garden สมก็เป็น Secret Garden เลยค่ะ ที่โรงเรียนหนูก็มีชื่อว่า Secret Garden เหมือนกันค่ะ
ปุ๊บ เออสวยมากเลย
สวยมากเลยค่ะ
เป็นโต๊ะย่างโต๊ะนั่งเจ้าหญิงเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกับเจ้าหญิงกับเจ้าชายเลยค่ะ เจ้าหญิงกับเจ้าชายตอนที่แบบแต่งงานกันค่ะ
เราอันนี้สวนน้ำ
อุ๊
สวนน้ำของโมนี่ครับ
ยมีสวนน้ำด้วยค่ะอยู่ตรงนั้น โอ้โห สมก็เป็น Secret Garden จริงๆเลยค่ะ ดูตรงนั้นสิคะ มัน secret มากเลยค่ะ
อยากดูยูนิคอร์น อะไร อะไร
แล้วก็มีทางไปตรงนู้นอีกด้วยนะคะ สมก็เป็น Secret Garden จริงๆเลยค่ะ
ใครชอบเล่นหมากรุกนะก็แนะนำมาที่
โอ้โห
Secret Garden เลยนะครับ
ไหนพาไปสิครับ
นี่ครับ
Alice in the Wonderland Alice in the Wonderland
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เล่นได้ไหมเนี่ย เล่นได้แน่นอน
เล่นหมากรุกกัน เอาเลยค่ะขยับไป มา
ขับไม่ได้
ขยับไม่ได้
ผมก็เป็น Secret Garden จริงๆค่ะ
เป็นหมากรุกยักษ์
หมากรุกยักษ์ ดูสิคะ มันกินมือหนูค่ะ
เพื่อนเพื่อน มาดูโอ้โห สั่งขับไป Secret Garden
โอ้โห สวยมาก ที่นี่สวยมากเลยค่ะ
สอง
สมเป็นกับสมเป็นค่ะ
เจ้าหญิง อะไรนะ
Secret Garden เนี่ย
เจ้าหญิงอะไร
Alice in Wonderland
ป่าเดินชมการ์เด้นไป
Alice in the Wonderland
Oh my god มากเลยนะคะทุกคน
อลิซาเขาบอกว่าเป็น Alice in the
Wonderland
มาเป็นของจริงป่ะโอ้เป็นของจริงครับ โอ้ยผีเสื้อจริงเลยครับ
ผีเสื้อจริงด้วย
สมกับเป็นคนจริงเลยไอ้สมกับเป็น
Oh my god flamingo กับก้อนหิน Oh my god สวยมากเลยค่ะ เป็นธรรมชาติธรรมชาติเลยค่ะ
จุดเด่นของโรงแรมนี้จริงๆแล้วอยู่ที่สวนนี่แหละ
ใช่ค่ะ กวางเรนเดียร์
ไม่ถอด
โอ้ the คริสต์มาส
เหมือนจะเป็นโรงแรมข้างๆเหรอ
หนูรู้แล้วค่ะทำไมมันเรียกว่า Secret Garden
ก็เหมือนจะมีเจ้าหญิง
โอ้ยโอ้ยไป
มีเป็ดด้วย
ครับเป็ดด้วยค่ะ นี่นะคะมี แค่ครับอยู่ข้างบนด้วยค่ะ
เป็ดขาวเป็ดดำเป็ดดำเป็ดขาวเป็ดดำเป็ดขาวเป็ดขาวเป็ดดำ โอ้ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะครับ
นี่เป็นราชินีแห่งกวาง ใช่หรือเปล่า เพราะอยู่ในตำแหน่งสูงสุด
แน่นอนอยู่แล้วครับ
วางแบบมากเลยค่ะ มันก็ Alice in the Wonderland จริงๆนะคะเนี่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสีเขียวเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ลงไปข้างล่างแล้วก็ดูทะเลได้เลยค่ะตรงนี้ ดูลงไปข้างล่างดูทะเลได้เลยค่ะตรงนี้นะคะ
มัน
ไอ้นี่เขาเรียกแม่น้ำลำธารไม่ใช่ทะเลหรอกตรงนี้
ว่าไง เราลอง ไปดูกันดูสิ
เราไม่เคยมาตรงนี้เลยค่ะ
คอนเสิร์ตที่สวยจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะสมกับเป็น Secret Garden เลยค่ะ โรงเรียนหนูนะคะก็มีชื่อว่า Secret Garden เหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่สวยเท่านี้ค่ะ ตรงนี้สวยกว่าค่ะ โอ้ยคริสต์มาส
พื้นบันไดสวยมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ อ้าว
ตรงนี้ก็จะมีเออของแปลกๆกันอยู่นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เราก็ไปดูตรงริเวอร์ได้นะคะ
ไปพาเพื่อนกลับตำแหน่งเดิม
ตำแหน่งเดิมค่ะ เขาก็จะขายได้ อุ้ย มีรถผ่านไปตรงนั้นด้วยนะคะ
รถ
ไป พาเพื่อนเดินกลับเดินกลับถูกไหม
เพราะมันเป็น secret ไม่มีใครรู้ว่าเดินกลับถูกหรือไม่ถูกค่ะ ใช่ไหมตาตา
งั้นดูกลับไม่ถูกเลย
เพราะว่ามันเป็น secret ค่ะ
มีเสร็จการ์เด้นก็จะ สวัสดีค่ะเป็ด สวัสดีค่ะเป็ด
ไอรู้แล้วเหมือนกับ Us follow the road เขาบอกว่า follow the road ใน Us follow the yellow brick road แต่ Us บอกว่า follow the yellow brick road follow the yellow brick road follow follow follow
ถ้าแบกมาไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็กลับ
follow the yellow brick follow the yellow brick road follow the yellow brick road
เข้าไปในสวนไหมคะไป ไปกลับไปในสวนเหมือนเดิม
เดินเดินเดิ น
Follow the yellow brick road. Follow the yellow brick road.
มันก็จะเป็นหัวเหมือนจริงมากเลยอะครับ
เห็นนะฮะ อืม
ใครที่ชอบท่องเที่ยวอย่างมา Secret Garden อย่างนี้ก็แนะนำให้มาเลยครับสนุกที่สุดเลยแล้วก็สวยมากเลย
ใช่ ได้ธรรมชาติเลยนะ
ไปไปหรอคะ
มีสวนสวยๆเยอะแยะ สะพานคลาสสิก
จะไปอีกแล้ว
เดี๋ยวออสบอกว่า follow the electric road ค่ะ เราออกกำลังกายได้ด้วยนะคะตรงนี้ด้วยการเดินค่ะเราออกกำลังกายด้วยกันเดินได้ มาที่หมากรุกอีกแล้วนะคะ คุณแจ ป้าป้าถือกุญแจลึกลับ
เจอแล้วครับ ตอนตอนนี้บอกว่าได้กุญแจมาแล้ว
เอ้ย เออ นี่เป็นประตูลูกกุญแจ
ใช่ค่ะคุณแจ
สวยอ่ะ
แล้วก็เราก็กลับมาตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ
เราก็เดินผ่านกุญแจมา
ก็เป็นโพนี
เราจะไปบอกพี่ฟ้าใสว่าเราได้เจออะไรใน
่
Secret Garden ค่ะ พี่ฟ้าใส ดูสิตรงนั้นไปดูตรงนั้นเลยค่ะพี่ฟ้าสวยมากเลยนะคะ
ตรงนั้นมีแม่น้ำของหมากรุกตัวใหญ่มากเลยนะคะ
สวยมากเลยนะคะมานี่เลยค่ะ
เรากลับไปอีกรอบหนึ่งเพื่อจะรู้ว่าที่ฟ้ากับไป
เพื่อ เราจะไป เราจะกลับไปอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อจะให้ดูว่า
ที่ฟ้ากับ
มันสวยขนาดไหน
มานี่
นั้นเรากลับไปดูกันเลยค่ะ
ตรงนี้ครับ
เป็นสวนข้างหลังสวยอยู่พอใส่
อ่าอยู่ตรงนั้นค่ะสามคนนะคะนี่ครับ เอากุญแจไปครับ
ขอไอ้กุญแจหน่อย
ร้อนนะ
เป็นไงมั้งครับตาต้า สวนสวนของที่นี่เป็นไงมั้งครับ
เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมากร้อนมากเลยใช่ไหม ตอนนี้เราเข้าใจความหมายของชื่อโรงแรมนี้แล้วใช่ไหมครับทำไมถึงชื่อนี้เพราะว่าเขามีสวนอยู่ข้างในสวยนี่เอง
แล้วมันก็ไกลมากเลยครับ
<laughs>
อืม
นะฮะข้างหลังก็จะเป็นสวนนะฮะ
ตอนนี้กระโดดไปว่ายน้ำแล้วนี่ครับร้อน
เป็นไงมั้งคะดาราของเรา
เหงื่อแตกเลยเลยค่ะ
เหงื่อแตกล้นเลยเหรอคะ
ผมต้องการที่พักเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อ่ะพักผ่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวขับรถกลับห้อง
ขับรถกลับไปว่ายน้ำกันนะคะแบบร้านเหงื่อแตกหมดแล้ว
เอาไปอาบน้ำกันอีกรอบไปเพราะสายไป
อ่ะเราอีกรอบครับ เราก็โดดเรือว่ายน้ำ
เออดาต้าถ่ายรูปไว้
โอ้ผมไปกระโดดสระว่ายน้ำรอบนึงแล้วก็ขับบ้านเอ้ยไม่ใช่ครับเป็นสวนสนุกหัวหินซูครับ
โอเค
เราชอบ Secret Garden สวยมากเลยค่ะเราว่าเหนื่อยค่ะ
รู้สึกปะ
คุณแจแล้วป่ะ
ขอบคุณ
ถ้าเขาอยู่ในบ้านสีม่วงนี่มาว่ามาสวย
ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเล็กๆครับ
นี่คือบ้านหนูค่ะหนูนอนตรงนี้ค่ะ เพราะว่าแม่เลี้ยงใจร้ายให้หนูนอนตรงนี้ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ให้พวกผมหยิบของสมบัติของเขาออกไปด้วย
ใช่ค่ะ
โดยที่เราต้องการ
ใช่ค่ะเขาไม่ให้
เขาบอกแม่เลี้ยงใจร้ายพาเขานอนตรงนั้นค่ะ เขาหมายถึงใครคะแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ย
มามี
อ่า
ครับทั้งหมดก็ที่ผ่านมาก็เป็น
ทางเข้ามาก็จะมีป้ายชื่อโรงแรมตามนี้นะ
ภาพบรรยากาศนะฮะและก็มุมสวยๆในสวนนะฮะที่ The Secret Garden หัวหินนะฮะ
ดูสิจ้าเหงื่อแตกหมดเลยค่ะทุกคนเหงื่อแตกหมดเลยค่ะ
ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสแวะมาเที่ยวที่ประจวบ หัวหินก็
ก็บอกว่ามัน
อยากให้ลองมาเช็คอินที่นี่ดูนะฮะเพราะว่า
ไปตอนนอนน่าจะสวยมาก ใช่ค่ะถ้ามันมืดตอนนอนจะสวยมาก
จะได้รับบรรยากาศปลายเวทนะฮะสวนสวยแบบ เงียบสงบนะฮะก็เป็นหนึ่งในจุดที่ที่ผมคิดว่าก็สวยดีนะฮะที่โรงแรมรีสอร์ทแห่งนี้ ก็เดี๋ยวในโอกาสต่อมาถ้าเรามีโอกาสไปสัมผัสที่เที่ยวหรือสถานที่ดีๆที่ไหนเราก็จะ
ที่นี่ก็จะมีบริการรับส่งด้วยรถกอล์ฟนะครับ
ทำคลิปดีๆออกมานำเสนอแล้วก็เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆแฟนเพจอีกทีนะฮะ
แบบนี้เขาจะหยุดพูด รถกอล์ฟไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าน่ารักมาก
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในโอกาสต่อมาอย่าลืมกดไลค์และกด
ใช่
Subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ